คุณกำลังรู้สึกกลัวและก็เสียใจกับสิ่งที่สูญเสียอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่ คุณฟังลุงนะ เกือบทุกคนบนโลกใบนี้กลัวความสูญเสียทั้งหมด รวมถึงลุงด้วย แต่คุณเชื่อไหม เราห้ามความสูญเสียไม่ได้ เมื่อปีพ.ศ. 2540 ลุงโดนน้ำกรดสาด ลุงเสียตาข้างเนี้ยไปหนึ่งข้าง เสียใบหู และก็สูญเสียจมูก เสียหน้าตาที่เคยดูดีกว่านี้ไป ลุงเสียใจมาก และไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรมาทดแทนสิ่งที่ลุงสูญเสียไปได้อีกแล้ว จนมาวันหนึ่งเนี่ยลุงได้รับการผ่าตัดใส่ใบหูเทียมแล้วก็จมูกเทียม แรกๆที่ลุงได้ใช้มัน แค่ลุงหยิบมันขึ้นมา ลุงก็รู้สึกแย่ และก็นั่งร้องไห้ ยิ่งมีคำถามที่หลายๆคนถามมาว่าใส่หูเทียมเหรอ ใส่จมูกเทียมเหรอ มันเหมือนตอกย้ำให้เราเจ็บปวดกับความสูญเสียครั้งนี้ แต่เมื่อเราให้เวลากับตัวเองได้ทดลองเรียนรู้แล้วอยู่กับมัน ลุงถึงได้รู้ว่าการที่เราได้ใส่หูเทียมเนี่ย มันจะช่วยทำให้ขาแว่นของเราเนี่ยไม่ตก จมูกเทียมที่เราใส่เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราไม่เจ็บจากการกดทับของแว่น และก็ลดทอนความพิการลง วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าสิ่งที่เราสูญเสียไป ถึงมันจะไม่มีวันได้กลับคืนมา แต่ถ้าเกิดคุณให้โอกาสตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง เชื่อเถอะ มันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาทดแทน ถึงมันจะไม่ดีที่สุดเท่ากับสิ่งที่คุณสูญเสียไปในวันวาน แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในวันนี้ เชื่อลุง